สวัสดีครับ มาแล้วครับสินค้าขายดีครับ ชุดเดรสญี่ปุ่นนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีอีกตัวของทางร้านนะครับ รีดให้เรียบร้อยนะครับ ยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับไป่ะไปดู รีวิวกันนะครับนี่เลย แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยงานญี่ปุ่นสวยๆนะครับ เราคัดแต่หัวผ้านะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สินค้า พร้อมขายได้เลยนะครับพร้อมขายเลยสวยทุกตัว นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย สินค้ารีดเรียบร้อยครับ พร้อมขายได้เลยนะครับเอาไปแขวนขายได้เลยอย่างนี้เลย สวยทุกตัว สวยทุกตัวนี่ แจ่มๆอย่างนี้เลย นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สินค้าทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ เราส่งให้ทั่วประเทศนะครับ นี่สวยโอ้โหตัวนี้มีฮูดด้วย สวยจัดสวยจัด รวมผ้านะครับผ้าลินินผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนครับสวยๆทุกตัวนะครับ สวยๆครับ เป็นงานญี่ปุ่นครับเป็นงานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นก็เป็นงานที่คุณภาพอยู่แล้วฮะ งานคุณภาพล้วนๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย คัดมาเรียบร้อย ใส่ไม้แขวนแล้วก็ดูสวย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยทุกตัว ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นคนกันไปครับ S M L XL ก็ประมาณนี้ครับสายคนไทยสายญี่ปุ่นสายคนไทยสายเดียวกันนะครับสายเอเชีย สินค้าแบบไซส์กำลังขายดีนะครับไซส์กำลังขายดีนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดออฟฟิศตลาดราชการได้หมดนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยขายในแนวนี้อยู่ต้องจัดครับต้องมีต้องลองนะครับพ่อค้าแม่ค้าต้องมีนะครับสไตล์นี้ครับ ขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ทั้งปีชีฟองก็มี สวยๆแบบนี้เลย ทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อยครับคัดมาเรียบร้อยพร้อมขายองค์ผ้าลินินนะครับเนี่ยผ้าลินิน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานที่ขายง่ายๆครับงานขายง่ายๆนี่ ลายสก๊อต สวย สวย สวยทุกตัว คัดมาเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับเอาไปแขวนขายได้เลย นี่สวยแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ สินค้าเป็นงานเดรสญี่ปุ่นนะครับ งานที่เราคัดมาเรียบร้อย สินค้ารีดเรียบร้อย ยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับ สินค้ามีพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี